โนเจตัง ภิกขเว อภวิสสะ อชาตัง กภูตัง อกตัง อสังกตัง นยิทะชาตัสสะภูตัสสะ กตถะสังขตัสสะนิสรณัง ปัญญาเยทะ ยัสมาจะโขภิกขเว อัตถิอาชาตัง อภูตัง อกตัง กสังกตังตัสมา ชาตัสสะภูตัสสะ กตัสสะสังกตัสสะนิสรณังปัญญายติ อันความงาม มีอยู่ตามหมู่ซากผี อันความดี อยู่ที่ละสละยิ่ง ความเป็นพระอยู่ที่เพียรบวชเรียนจริง นิพพานดิ่ง อยู่ที่ตาย ก่อนตายเอ่ย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ซึ่งชาวปักใต้ทั้งหลายก็รู้ดีว่า เป็นวันส่งตายาย พุทธภาษิตเบื้องต้นนั้นได้นำเสนอเรื่องของธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติไม่เกิดไม่เป็น ไม่ถูกทำขึ้น คือไม่ถูกปรุงแต่งขึ้น การสลัดออกจากธรรมชาติที่เกิดที่เป็น ที่ถูกทำที่ปรุงขึ้น ก็จะไม่มีในโลกนี้ แต่เพราะธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่เป็น ไม่ถูกทำขึ้น ไม่ถูกปรุงแต่งมีอยู่ ฉะนั้นการสลัดออก ซึ่งธรรมชาติที่เกิดที่เป็น ที่ถูกทำขึ้นที่ปรุงแต่ง จึงปรากฏมี แล้วก็เหมือนกับบทกลอนที่ยกเมื่อสักครู่ว่า ความงามที่มีอยู่ก็จริงๆแล้ว ในอีกไม่นานก็เป็นซากผี หรือว่าความดี ถ้าจะดีจริงก็อยู่ที่การไม่ติดดี คือสละได้แม้กระทั่งความดี ส่วนความเป็นพระ อยู่ที่การบวชเรียนและตั้งใจปฏิบัติ จริงๆ ส่วนนิพพานนี่สูงสุด นิพพานนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารอให้ตายแล้วได้ แต่นิพพานที่แท้จริงนั้น ต้อง เป็นสภาวะที่มีได้ทั้งก่อนตาย และหลังจากตายก็เป็นสภาวะที่ ไม่เกิดอีก นั่นคือนิพพานที่แท้จริง ซึ่งหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี่ ต้องการให้เราไม่เอาอะไร <coughs> นะ แม้แต่บุญกุศล จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้เอา แต่พูดอย่างนี้คนที่ไม่เข้าใจก็จะจะไม่เข้าใจ <laughs> หมายความว่ายังไง คือคนน้อยมากนี่ <coughs> ถ้าไม่ติดดีก็ติดชั่ว ถ้าไม่ทำบุญก็ทำบาป แต่สิ่งสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาคืออยู่เหนือบุญเหนือบาป จึงหยุดการเวียนว่ายตายเกิด บางครั้งไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะสภาวธรรมที่ปราศจากความทุกข์นี่มันอยู่นอกเหนือเหตุผล อยู่นอกเหนือการเกิดการตาย หรือจะเราจะเรียกว่าอยู่ เหนือสุขเหนือทุกข์ก็ได้ นะ อันนี้เป็นคำสอนของพระอริยเจ้า หรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเองที่ นำมา ทำให้ง่าย ให้ผู้ฟังได้เข้าใจง่าย <laughs> แต่คนที่ไม่เข้าใจก็ยังยากอยู่ดีนะ เอาล่ะก็ ขึ้นอยู่กับ บุญวาสนาบารมีอย่างที่พูดเป็นประจำ ทำบุญมากเราก็มีโอกาสได้ เข้าใกล้พระพุทธเจ้ามาก เข้าใกล้พระรัตนตรัยมาก และก็มีปัญญามาก หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจันไร อันนี้ก็อยู่กับ บารมีที่สั่งสมของเราท่านแต่ละคน เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย วัน วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา <coughs> ก็มีโอกาสเดินทางไป ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ กับท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธร อาจารย์ พระครูประโชติปัญญาคม เจ้าและก็เจ้าวาดวัดเขาปาเจ้ พระ สมุอั้น หรือว่าท่านแดง วัดสุนทราวาส คือพิธีเป็นการทำบุญ ครบรอบวันเกษียณราชการ ของผอ.ธำรงทองขุนดำและก็ทำบุญอุทิศ บรรพบุรุษ ของท่านด้วยที่บ้านสวนโหนด ท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรก็ได้รับนิมนต์ให้ พูดสัมโมทนียกถา อาตมาฟังก็จำได้อยู่บางช่วงบางตอน ที่ท่านบอกว่า คนเรานี่ต้องมีความกตัญญูกตเวที เนี่ยช่วงนี้เทศกาลเดือนสิบวันนี้วันส่งตายาย เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ ตั้งแต่สายสกุล โดยเฉพาะ พ่อแม่ หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งของที่เราใช้ทุกอย่างมีบุญคุณจึงต้องกตัญญู กายศีลจิตภาวนา กายต้องขยันท่านว่าอย่างนั้น ทีนี้บางทีร่างกายขยันไม่ไหวแล้ว เพราะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือว่าเพราะชราภาพ ก็ต้องใช้จิตในการประคองกาย ให้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด จิตนี่ นอกจากรักษากายแล้วต้องมีจิต อาสา ช่วยเหลือสังคมด้วย เพราะ เคยมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่คนมองว่า พระนี่บวชเข้ามาแล้วอยู่สุขสบายกว่าชาวบ้าน ได้อยู่ฟรีกินฟรีใช้ฟรี แต่ผู้ที่มีความรู้ดีท่านก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นถ้า เป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คนคงจะบวชล้นประเทศแล้ว <laughs> แต่ทำไมคนพระจึงบวชน้อยลดน้อยลงไป เพราะการรักษาสมณเพศดำรงสมณธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สรุปก็คือพระไม่ใช่กาฝากของสังคมอย่างที่หลายคนคิดถ้าคนที่รู้จักพระจริงๆพระที่ทำงานจริงๆ พระที่ทำหน้าที่จริยวัตรงดงามจริงๆจริงๆแล้วมีอยู่มากกว่าพระที่ไม่ดี แต่พอมีพระไม่ดีเกิดเป็นข่าว หรือว่า ญาติโยมอาจจะมีอคติกับพระรูปใดรูปหนึ่งก็จะเหมารวมว่าพระไม่ดี ท่าน จึงแนะนำว่าจริงๆแล้วมองในส่วนดีแล้วก็ทำความเข้าใจ ก็จะได้รับปัญญาในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง <coughs> นะ นี่คือเรื่องของ สัมโมทนีกถาที่ท่านได้กล่าวไว้ อย่างวันนั้นย่อๆแล้วก็เจ้าภาพก็คือผอ.ธำรงท่านก็พูดดีอาตมาเฝ้าสังเกตตอนที่ท่านพูดนะ ท่านพูดได้ซาบซึ้งกินใจมาก ก็เป็นธรรมดาของคนที่มีความรู้ <laughs> แต่ว่า ไม่ใช่ท่านพูดด้วยอาศัยวิชาการความรู้นะ วันนั้นพูดด้วยความ ความรู้สึกจริงๆจากใจนะเพราะว่าเป็นบรรยากาศทำบุญที่บ้านตนเอง ไม่ใช่ พูดแบบสอนนักเรียน ที่บอกว่าท่านพูดซาบซึ้งจนอาตมาสังเกตคนที่มาร่วมงานบางคนร้องไห้น้ำตาไหลนะ ข้างหลังนี่เช็ดน้ำตาเลย เพียงประโยคสั้นๆที่ท่านพูดบอกว่า ผมมีวันนี้ได้เพราะพ่อแม่ และวันนี้ที่ผมจัดงานทำบุญขึ้นมา ก็เพื่อต้องการทำให้กับพ่อแม่ นี่สังเกตได้ว่า ท่านไม่ได้ทำปรารภบุญเพื่อตนเองเป็นเบื้องต้น แต่ท่านนึกถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่ก่อน อะไรที่ทำให้คนฟังน้ำตาไหล ท่านบอกว่า ผมรับราชการมาทั้งหมด สี่สิบสอง สี่สิบสอง ปี สี่สิบสอง ปีอาตมาลองคำนวณแล้วเหมือนที่ท่านพูดตรงเลย ท่านบอกว่า ห้าร้อย เดือน แต่ถ้าเราคูณตัวเลข สี่สิบสอง คูณ สิบสอง นี่ ห้าร้อยสี่ เดือน สี่เดือนนั้นอาจจะตัดออกไปเป็นวันหยุดบ้าง นะ ก็รวมความว่า รับราชการมา สี่สิบสอง ปีเท่ากับ ห้าร้อย เดือน เงินเดือนทั้งหมดที่ได้มานี่ ถ้าไม่มีพ่อแม่ก็คงจะไม่ได้ ทุกอย่างจึงได้มาจากพ่อแม่ แล้วคุณพ่อนี่ ไม่ได้เป็นคนร่ำรวย หรือว่ามีฐานะที่ดี ลำบากซะด้วยซ้ำ เนื่องจากว่ามีลูกมาก <laughs> ลูกตั้ง สิบสอง คน แต่พ่อก็เลี้ยงได้ มีความขยัน จะสังเกตความขยันจากคุณพ่อเลยเอาเยี่ยงอย่างจากคุณพ่อเรื่องความขยัน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการทำบุญ แม้ครอบครัวจะลำบาก แต่ว่าเรื่องบุญนี่ไม่เคยขาด สักเล็กสักน้อยก็ขอได้ทำ นี่พ่อเป็นแบบอย่างที่ดี ท่านก็ พูดในวันนั้นอย่างซาบซึ้งจับใจมาก และ สุดท้ายที่หลายคนปลื้มปิติ กับการกล่าวขอบคุณแขกของท่านก็คือ ท่านบอกว่าเงินเดือนเงินแรก เงินเดือนครั้งแรกนี่ อาตมาก็จำตัวเลข ชัดเจนไม่ได้นะ หลักพันนะ <laughs> เงินเดือนสมัยโน้นนะ <laughs> เมื่อ หลายปีที่แล้วนะ สมัยโน้นเงินเดือนราชการก็พันกว่าบาท แต่สมัยนี้ถ้าซีสูงสูงยิ่งระดับผู้อำนวยการด้วยนี่ น่าจะหลายหมื่นอยู่ ท่านบอกว่าเงินเดือนเงินแรก เงินเดือนเดือนแรกให้พ่อแม่ เงินเดือนสุดท้าย ก็จะทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ทั้งหมดเลย ไม่นำไปใช้จ่ายส่วนตัว แต่จะทำบุญให้หมด คนก็ถามว่าเท่าไหร่ <laughs> ท่านก็บอกว่าไม่ต้องบอกตัวเลขก็ได้ แต่ท่านก็เลย สาธยายว่าทำที่ไหนแล้วบ้าง เช่นโรงเรียน วัดลานแซะ โน่นนี่นั่นหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่น ก็ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆ หมดเงินเดือนแล้วก็ยังทำต่อไป ท่านว่าอย่างนั้น ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ ส่วน เหตุการณ์หนึ่งในขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นั้นอาตมาก็ขอ ให้ญาติโยมได้ฟังเป็น ทิฏฐานุคติธรรมะสอนใจ ว่าบางครั้งเหตุการณ์ที่เราไม่ปรารถนาก็เกิดขึ้น อะไรเหตุการณ์ที่ไม่ปรารถนาก็คือ <laughs> ตอนที่พระ ท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรกำลัง พูดสัมโมทนียกถาอยู่ ก็มีคนคุยกัน ข้างนอกไม่ทราบนะว่าคุยกันหรือเปล่าแต่ว่าข้างในบริเวณที่ทำพิธีก็ มีคนคุยกันสองคน ออกชื่อก็ได้นะคุณโยมโยมพิรมกับอาจารย์ สุขุมทองขุนดำ ก็คุยกันดังอ่ะ <laughs> ไม่ทราบว่าคุยอะไรกัน แล้ว ทีนี้ ขณะพระฉันข้าว ก็มีมีโยมมาชวนคุยอีก โดยโยมที่มาชวนคุยนั้นอาตมาไม่ได้ถามมาชื่ออะไร โดยท่านให้เหตุผลว่า เออดีเหมือนกันนะเวลาไปฉันข้าวนี่คนมานั่งมาช่วยแลกบางนั้นได้ปลาได้ฉันข้าวได้ <laughs> อาจารย์พระครูก็เออออหมกไปจริงๆหอหมกไม่มีนะอันนี้เป็นเป็นคำคำสร้อย ก็คือเอออตามไปฉันไป โยมคนนั้นก็จะมามานั่งคุยไป ทีนี้ อาตมากับ ท่านแดงหรือว่าพระสมุอั้นก็มองหน้ากันเพราะรู้ดีว่า หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนี่ท่านเคร่งเรื่องวินัย แต่ อาตมากับสมุอั้นก็ไม่ได้พูดอะไรรอให้ฉันเสร็จแล้วก็พูด แล้วพอเสร็จ ท่านแดงก็พูดขึ้นมาจริงๆบอกว่าโอ้ นี่ไม่รู้เรื่องนี่ว่าอันพิษอันที่มาชวนปลาคุยเวลาฉันข้าว <laughs> ท่านท่านฉะเอาตรงนั้นเลยนะท่านว่าตรงนั้นเลย แต่ว่าโยมเขาก็ไม่โกรธเพราะเขารู้ว่าผิด นะก็เอาขอโทษครับขอโทษนะจริงๆก็ ไม่อยากจะจะคุยแต่ว่ามันเพลินว่างั้น <laughs> ส่วนอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรนี่ท่านเมตตาอยู่แล้วท่านไม่ได้ว่าอะไร นี่ในส่วนที่หนึ่งแล้วก็ส่วนที่สอง พอฉันข้าวได้เสร็จโยมอาจารย์สุขุม ก็มาพูดเรื่องลักษณะว่า คำว่าพระนี่ พระมาจากคำว่าผู้ประเสริฐ ท่านก็พูดว่าพระนี่เป็นผู้ประเสริฐมาจากคำว่าวระ สัพพระนี่แปลความหมายว่าผู้ประเสริฐ ท่านก็บรรยายไปอาตมาก็นั่งยิ้มยิ้ม อาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรหรือว่าพระอาจารย์ชอบก็บอกว่านู่น อันหมาปะเรียนอันหนังแกแกรู้กันแล้ววะ <laughs> อาตมาก็ยิ้มยิ้มโดย ไม่ได้ คุยอะไร แต่กำลังจะบอกว่าบางทีคนที่พูดแทรกพูดคุย ขณะที่ทำพิธีนี่ มันอยู่ที่เจตนา ว่าเป็นไปเพื่อต้องการอวดรู้อวดภูมิหรือว่าไม่เคารพ พิธีกรรม มันก็มีบุคคลหลายประเภท จึงขึ้นอยู่กับเจตนานะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้พูดในลักษณะของเจตนาอย่างนี้ ไว้ว่า เป็น การพูดเพ้อเจ้อ หรือสัมปัปปลาปะ สัมปัปปลาปะนี่ มีลักษณะองค์ประกอบก็คือ อาเสวนะ อาเสวนะแปลว่าอะไรท่านฟัง อาเสวนะคือการ อบรมการพยายาม ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั้นให้มาก คือหมายความว่าพูดไม่หยุดพูด ป่าจ้าตายรอบแล่งปักเดียวแล่งแข้งกัน <laughs> นี่คือพยายามมาก ประการที่สอง เพราะว่า คนที่ฟังเราพูด หมายถึงว่าเราพูดเพ้อเจ้อแล้วคนที่ฟังเราพูดเขาก็เชื่อ แล้วเขาก็เอาไปทำตามที่เราพูด นั่นประการที่สอง ประการที่สามเราพูดเพราะว่ามีกิเลสแรง กิเลสหลักๆสามตัวคือโลภโกรธหลง เป็นตัวผลักดันให้พูด กิเลสแรงกล้าพูดออกไป จากนั้นประการที่สี่ก็คือ มีความพยายามมาก คือไม่ฟังใครแล้ว ต้องการให้คนอื่นฟังตนคนเดียวอย่างนี้เรียกว่าพยายามมาก หรือบางครั้งก็ พูดเสียงดัง <laughs> ถ้าเขาใช้ไมโครโฟนเราก็ พูดได้ดังกว่า หรือเขาหลายคนเราพูดดังกว่าหลายคนอย่างนี้เรียกว่า ความพยายามมากอันนี้เรียกว่าสัมปัปปลาปะ ส่วน ในแต่ละครั้งเราจะเป็นสัมปัปปลาปะหรือไม่สำคัญคือขึ้นอยู่กับเจตนา เจตนา เรื่องการ พูดอวด อะไรต่างๆทีนี้ วงสนทนาเขาก็คุยกันว่าไอ้คนนั้นเนี่ยไอ้คนนั้นเมื่อกี้นะมันมันชอบอวดดีนะว่า <laughs> และอาจารย์พระครูท่านก็รู้ว่าหมายถึงใครก็คือโยมพิรมนั่นเอง เขาบอกว่านี่ญาติของท่านมหานะ อาตมาก็ยอมรับแล้วก็พูดตรงนั้นเหมือนกันว่าจริงๆโยมเขาเป็นคนชอบอวด เพราะเป็นมานานแล้ว บางครั้งทำหน้าที่พิธีกร หรือพูดโฆษกนี่ คือต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ฟัง อันนี้ไม่ใช่นินทาโยมพิรมนะเพราะว่าอาตมาก็พูดสอนแกทั้งต่อหน้าและลับหลัง วันนั้นก็ได้พูดบอกแกด้วย บอกท่านด้วยนะ จริงๆแล้วท่านมีความรู้รู้จริงๆนะ บางเรื่องนี่รู้จริงๆรู้ดีกว่าเราด้วยบางเรื่อง ก็ต้องยอมรับในส่วนนั้น แต่เรื่องการควบคุม การพูดนี่บาง หลายโอกาสท่านจะผิดพลาด คือพูดเกินเวลาบ้างพูด เกินความต้องการของผู้ฟังบ้าง บางเรื่องผู้ฟังไม่อยากจะฟังแต่ถ้าเราไปพูดยัดเยียดให้เขาฟังเท่ากับว่าผิดแล้ว กลายเป็นเรื่องอวดแล้ว จำได้สมัยก่อนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ไม่ใช่ครั้งหลายครั้ง ท่านอาจารย์ พระครูวัดท้ายวัง ก็คือพระครูกิติธรรมวุฒิ ท่านพูดเลยถ้าว่างานไหนโยมพิรมเป็นพิธีกรนี่ งานนั้นท่านเทศไม่ค่อยออก เนื่องจากอะไร เพราะว่า ก่อนขึ้นธรรมะในพิธีกรนำธรรมะมาพูดหมดแล้ว <laughs> ท่านว่าเราไม่รู้แรงไรแล้วกัน โอ้พิธีกรแรงธรรมะหมดแล้ว เราแรงเรื่องไรทีนี้ <laughs> เนี่ยกลัวเลยไม่ไม่อยากเจอว่ะ เนี่ยทีนี้ที่บอกว่า อาตมาตักเตือนได้เพราะว่าสนิทสนมกัน เหตุการณ์นั้นพอขึ้นรถปุ๊บนี่เพราะว่ามาพร้อมกัน อาตมาก็บอกเลยโยมนี่ฟังทักเรื่องนะฟังให้ดีนะนี่พูดโดยเจตนาดีนะ แรกเดียวมันคนก็ว่าโยมปูดแสกระว่างปลาสวด กับอาจารย์สุขุมมันนะแหลงแรงกันร่องคน นะให้โยมรับฟังเหมือนกันนะว่าเขาเตือนโดยเจตนาดีว่ามันไม่เหมาะสม บางคนก็ไม่ชอบไปเลยนะ บางคนก็เกลียดไปเลยนะ โดยที่ไม่รู้จักมาก่อน เขาอาจจะไม่รู้ว่าเรามีคุณความดีหรือว่ามีความสามารถอะไรก็แล้วแต่ แต่พอเราไปผิดพลาดตรงนั้น มันก็เป็นความเสียหาย อันนี้เตือนด้วยเจตนาดีนะ อยากให้โยมได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนตรงนี้ และที่พูดเนี่ย ที่พูดกันตรงๆอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามัน ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันเคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว โยมก็บอกขอโทษ ก็รับฟังด้วยดี เพราะว่าเราเตือนด้วยความเจตนาดีท่านว่า ไม่ได้ว่าไป ทับถมหรือว่าซ้ำเติมคนที่ผิดพลาด แต่เราอยากให้ สังคมมีความเรียบร้อย โดยเฉพาะเรื่องของพระพุทธศาสนานี่ เน้นเรื่องของความ เรียบร้อยและคุณงามความดี ดีสามอย่าง กายดีวาจาดีจิตใจดี ก็ เป็นความดีที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เอาละวันนี้จะได้นำเข้าสู่เนื้อหาสารธรรมต่อจากเมื่อวาน คือวันเสาร์ เมื่อวานพูดถึงพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ต่างๆไปจบที่ เป็นพระอรหันต์ผู้หมดสิ้นอาสวะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ประกาศพระศาสนา โดยชี้ทางสายกลางคือความพอดี อะไรที่หย่อนไปก็ไม่ดี ตึงนักก็มักจะขาดหรือเสียหาย พระองค์จึงตรัสมรรคมีองค์แปดเป็นทางสายกลาง ภิกษุผู้ประพฤติปฏิบัติตามก็จะได้รับผลประโยชน์ ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ประพฤติปฏิบัติตามก็จะได้รับประโยชน์ สมกับที่พระองค์ทรงเป็นภควา หรือชื่อเต็มคืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ตรัสรู้ชอบเอง สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมที่พระองค์ ตรัสรู้ชอบแล้ว นำมาแสดง ผู้ฟังก็ได้รับประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟัง สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว เมื่อเรารู้เช่นนี้ เราก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา คือพระรัตนตรัย ส่วนที่บอกว่าวิชาจรณสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ควรเป็นเครื่องที่เรานำมาระลึกเป็นอนุสติเหมือนกัน เพราะพระผู้มีพระภาคนี้ทรงสมบูรณ์พร้อมทั้งวิชาคือความรู้ และรู้ทั้งทางโลก ทางธรรม รู้ทั้งทางโลกทางธรรม ในทางโลกนี้เราเน้นปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ เช่นทำอย่างไรจึงจะไม่อดอยากขัดสนยากจน หรือว่าทำอย่างไรจึงจะไม่เสื่อมลาภเสื่อมยศ ทำอย่างไรจึงจะไม่ถูกนินทา ทำยังไงปัญหาสังคมจึงจะลดหรือหมดไป เราก็คิดแก้กันมาทุกยุคทุกสมัย แต่มันก็ไม่สามารถที่จะหมดไปได้เพราะอะไร เพราะ มนุษย์ เป็นสัตว์ที่มีกิเลสอยู่ เมื่อมีกิเลสอยู่ก็ต้องยัง ทำกรรมที่เกี่ยวกับความเสื่อมอยู่ แต่ถ้าเป็นพระอริยะ จิตใจของท่านนี้ ไม่ไปคลุกคลีเกลือกกลั้วกับสิ่งที่เป็นอบายมุขแล้ว จึงต้องอาศัยความกล้า กล้าเข้ามาเปลี่ยนแปลง กล้ากล้าเข้ามาที่จะมาถือบวช กล้าที่จะปฏิบัติตามคำสอน เพราะรู้ว่าเราเป็นคนที่มีความทุกข์ แล้วก็มีกิเลส ไม่ว่าจะเป็นอำนาจของ ราคะโทสะโมหะ อิสสา ความหึงหวง แม้กระทั่งว่าความอวดดี เรามีกันอยู่ทุกคน อยู่ที่ว่าใครมีมากมีน้อย ทีนี้เมื่อรู้ว่ามีแล้วก็ต้องอาศัยความกล้า ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น แม้แต่องค์ราชามหากษัตริย์ ท่านได้รับฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ท่านก็ยังยอมรับ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นบุคคลผู้สูงสุด สามารถที่จะเอาชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าศึกศัตรูภายนอก และข้าศึกศัตรูภายในคือกิเลส โจรผู้ร้ายอะไรต่างๆไม่สามารถจะมาย่ำยีบีทา องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เนี่ยพระราชาก็เลยทรง เคารพนับถือบูชา พระพุทธเจ้าว่าสูงสุด ฉะนั้นฉะนั้นเลยเราท่านทั้งหลายจะไม่ เคารพนับถือบูชาและปฏิบัติ ในทางสัมมาที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงประกาศไว้แล้ว รวมความว่า บรรดาความทุกข์ในโลกนี้นี่ เกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุ มีปัจจัยให้เกิดขึ้น ถ้าเรารู้เหตุปัจจัยของความทุกข์อย่างที่ท่านเรียกว่าสมุทัย เราก็จะสามารถดับทุกข์ได้ แต่จะดับทุกข์ได้นั้นต้องอาศัยความเพียรอย่างที่บอก เพียรทางไหนบ้าง ก็คือเพียร หกทางต่อไปนี้ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสใจคิดนึกธรรมารมณ์ เนี่ยอย่างที่โบราณท่านพูดว่ารู้เท่าเอาไว้ป้องกันรู้ทันเอาไว้แก้ รู้เท่าเอาไว้ป้องกันป้องกันอะไรป้องกันกิเลสที่จะเกิดขึ้น รู้ทันเอาไว้แก้แก้อะไร แก้บาปแก้ความผิดที่ทำมาแล้วจะไม่ทำผิดซ้ำ อย่างความเพียรสิบประการ ทำละบาปที่เกิดขึ้นแล้วสร้างกุศลให้เกิดขึ้น รักษากุศลที่สร้างไว้แล้ว แล้วก็บำเพ็ญความดีต่อๆไป ระวังบาปไม่ให้เกิดรัก ระวังบาปไม่ให้เกิด ละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สร้างกุศลรักษากุศล นี่ทำได้อย่างนี้ก็ชื่อว่า ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อทำอย่างนี้แล้วไม่ว่าเราจะมีคุณวิเศษเหมือนท่านหรือไม่ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นละ อย่างน้อยเราก็มีกิเลสที่เบาบางลงไป กิเลสหรือท่านเรียกว่า อาสวัก อาสวัก เหมือนกับขยะที่อยู่ในจิตใจ ส่วน ความศักดิ์สิทธิ์หรือผลพลอยได้จากการปฏิบัตินั้น เช่นก็เรียกอะไรมี มีเจโต เจโตปริยญาณ แสดงฤทธิ์ได้ มีตาทิพย์มีหูทิพย์ รู้วาระจิตคนอื่น ปัจจุบันก็มีเครื่องเทียบเคียงใช่ไหม ตาทิพย์ก็เหมือนกับว่าเรามี เนี่ยมีกล้องที่ดูได้ กล้องวงจรปิด ดูได้จากมือถือก็ดูได้ เห็น ที่ไกลๆได้ หูทิพย์ก็คือฟัง โทรศัพท์ <laughs> จากไกลๆได้ หูทิพย์ตาทิพย์เหาะได้ ก็เดี๋ยวนี้เหมือนเราขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบิน อย่างท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรบอกว่าวันก่อน ขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพ ไปรับอะไรโลกคนดี <laughs> ที่วัดโพ วัด พระเชตุพนวิมลมังคลาราม ระหว่างขึ้นระหว่างลงก็มีอาการตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่า เครื่องบินตกหลุมอากาศ แต่ก็กลับมาวัดลานเซะได้อย่างปลอดภัย เนี่ยเหมือนกับว่าท่านเหาะไปนะเหาะมา <laughs> นี่เทียบเคียงเหมือนก็มีฤทธิ์เหมือนกัน อันนี้เป็นฤทธิ์โดยการเทียบเคียง ส่วนฤทธิ์ในทางจิตนี่ <coughs> ใครจะมีได้ก็ต้องสั่งสมบารมีมาก นะสั่งสมมาก แต่พระผู้มีพระภาคก็บอกแล้วว่าการ <coughs> ปฏิบัติหรือทำบุญสร้างกุศลไม่ได้ หวังจะได้ฤทธิ์แต่หวังให้ กิเลสลดน้อยเบาบางลงไป เมื่อกิเลสลดน้อยเบาบางลงไปเราก็ได้สิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้ เท่านี้ก็คงจะเพียงพอแล้วนะ เอาละและเวลาวันนี้ก็มาถึงช่วงท้าย <coughs> ขอ อนุโมทนากับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายนั้น อยู่อย่าง สุขกายสบายใจ มีความ สมบูรณ์พูนผลทั้ง มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านพบกันใหม่อีกครั้ง เดือนหน้าวันเสาร์หน้า เจริญพร โนเจตัง ภิกขเว อภวิสสะ อชาตัง กภูตัง อกตัง อสังกตัง นยิทะชาตัสสะภูตัสสะ กตถะสังขตัสสะนิสรณัง ปัญญาเยทะ ยัสมาจะโข ภิกขเว อัตถิอชาตัง อภูตัง อกตัง กสังกตังตัสมาชาตัสสะภูตัสสะ กตัสสะสังกตัสสะนิสรณังปัญญายติ